สนับสนุนโดย Kitty Kawaii Contact Lens ที่ดีที่สุดจากเกาหลี ปลอดภัย ใส่สบาย ป้องกันรังสี UV Laurier Super Ultra Slim มั่นใจทุกวันลุ้นเที่ยวญี่ปุ่นกับยาย่า
เชอรี่
ว่ายังไงเพื่อนรัก
แกมาที่นี่ทำไม
ฉันรอให้แกไปเยี่ยมตั้งหลายวัน แต่ไม่เห็นแกไป ไหนแกบอกว่าเราเป็นเพื่อนรักกันไง ฉันรอไม่ไหว ก็เลยมาหาแกแทน
ฉันเพิ่งไปเยี่ยมแกมา
เหรอ น่าเสียดายเนาะ แกไปช้าไปหน่อย นี่แกกำลังจะแต่งงานกันเหรอ ทำไมไม่เห็นแกชวนฉันเลยอะ ที่ตอนงานแต่งฉันกับแมน แกยังไปร่วมแสดงความยินดีเลยการ์ตูน แต่ถ้าฉัน ไปสภาพแบบนี้ แกจะไม่ว่าฉันใช่ไหม
แกมาที่นี่แกต้องการอะไร
ต้องการมาเป็นพยานรักแกสองคนไง ดีไหมล่ะ ฉันว่าเรามานั่งคุยกันดีๆกันดีกว่า ฉันบอกให้แกนั่ง มันบอกฉัน ว่ามันรักแกมาก รักแกมากกว่าที่มันรักฉัน แกเชื่อมันไหม แกเองก็คงไม่แน่ใจ เพราะแกก็คงรู้อยู่แล้ว ว่าไอ้ผู้ชายคนนี้มันเห็นแก่ตัว ครั้งหนึ่งมันเคยทิ้งแกมาเอาฉัน แล้วมันก็สมสารกลับไปหาแก ทำเป็นดีทุกอย่าง จนแกยอมกลับมาหามัน
ตูน รักตูนนะ
เหรอ ดี เพราะว่าวันนี้ที่ฉันมา ฉันตั้งใจจะมาฆ่าไอ้การ์ตูน แต่ถ้ามึงรักมันจริง มึงก็ตายแทนมันละกัน
ลี่ ใจเย็นก่อนนะ ค่อยๆคุย ค่อยๆคุยค่อยๆจากันก็ได้ไม่เห็นต้องทำแบบนี้เลยอะ
กูไม่คุย กูคุยกับพวกมึงมาทั้งชีวิตแล้ว แล้วกูก็จะไม่คุยกับใครอีก มึงได้ยินไหม โดยเฉพาะมึง คือการ์ตูน เพราะมึง มึงทำให้กูเป็นแบบนี้
แกต่างหากที่ทำชีวิตตัวเอง
หุบปาก
ใจเย็นลี่อย่าทำแบบนี้เลยลี่เราขอร้องอ่ะ ใจเย็นก่อน
มึงรักมันมากใช่ไหม มึงรักมันมากใช่ไหม งั้นมึงก็ตายแทนมันละกัน
ใจเย็นก่อนลี่ อย่าทำแบบนี้ เห็นที่เรา เป็นเพื่อนกันมาอย่าทำแบบนี้ลี่
เพื่อนกันเหรอ แล้วที่มึงสองคนทำกู มึงเคยเห็นกูเป็นเพื่อนไหม มึงก็ตายแทนมาแล้วกันไอ้แมน หรือว่า ถ้ามึงไม่อยากตาย กูให้โอกาสมึงฆ่ามัน มึงฆ่ามันให้กูดู
ไม่เอาลี่ ลี่
เร็ว
อย่าทำแบบนี้เลยลี่ขอร้องอ่ะ
ถ้ามึงไม่ทำ กูฆ่ามึงแน่ เร็ว
เฮ้ย อย่าทำแบบนี้เลยลี่เราขอ
มึงอย่าคิดนะ ว่ากูไม่กล้ายิงมึง
ร้องอย่าให้มันเป็นแบบนี้เลยลี่
มึงคงจำไม่ได้ ว่ามึงสองคนเคยทำอะไรกับกูไว้บ้าง กูจะนับ1 ถึง 3แค่1 ถึง 3เท่านั้น ถ้ามึงไม่ยิงมัน กูจะยิงมึง 1
ลี่ ไม่เอาอย่างนี้ลี่เรา ขอร้อง
ไม่เห็นปากดีเหมือนวันที่มึงทิ้งกูเลย ฮะ แล้ว หนึ่ง
ลี่ พอลี่
สอง
ขอโทษนะการ์ตูน ขอโทษ
สนับสนุนโดย Kitty Kawaii Contact Lens ที่ดีที่สุดจากเกาหลี ปลอดภัย ใส่สบาย ป้องกันรังสี UV Laurier Super Ultra Slim มั่นใจทุกวันลุ้นเที่ยวญี่ปุ่นกับยาย่า
ผมก็ไม่ได้ว่าคุณทำเรื่องนั้นหรอกนะ แต่มันมีเรื่องที่มันทุเรศมากกว่า เรื่องนี้ต่างหาก
โอ๊ย หลงไม่น่าลืมอีตุ๊ดหัวทองเลยอ่ะคุณแม่ หนูต้องหาวิธีจัดการมันนะคะ
อยากให้ลมหายใจ สุดท้าย ได้หมดไป ในตอนนี้ มันเจ็บจนเกินรับไว้ หัวใจ จงหลับไหล ไปเสียที มันผิดที่ฉันเอง ที่เฝ้ารัก จนทำให้เธอนั้นมองข้ามไป มันผิดที่ฉันเอง ที่ง่ายนัก ของตายก็มีความหมายแค่นั้น มันผิดที่ฉันยอมยกใจ ให้เธอไป มันผิดที่ฉันยอมให้เธอ เก็บไว้ มันผิดที่ฉันมองเห็นเธอ ด้วยหัวใจ ผิดตรงที่ไว้ใจ ฉันมองตัวเธอ ผิดไป